พร้อมแล้วขอหัวใจค่ะ พร้อมแล้วขอหัวใจนะคะ ใครพร้อมแล้วขอหัวใจนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะ เสียงกระดิ่งครูนี่จะเป็นอันนี้อีหลีพร้อมแล้วนะคะ เรื่องที่จะเรียนนะคะก็คือสารผสม ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องสารบริสุทธิ์ไปแล้ว สารบริสุทธิ์ก็มีธาตุและก็สารประกอบ อันนั้นเรียนไปแล้วให้ท่องธาตุไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้วันนี้จะเป็นสารผสม สารผสมแบ่งออกเป็น 3 อย่างนะคะ นักเรียน สารผสมแบ่งออกเป็น 3 อย่างด้วยกันนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ชนิด นักเรียนต้องจำให้ได้ 3 ชนิดนี้ มีแค่ 3 ชนิด 1 สารละลาย อันดับแรก สารผสมอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือสารละลาย ไอเจ้าตัวสารละลายเนี่ยเป็นสารผสมเนื้อเดียวที่ประกอบด้วยสารตั้งต้นตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปมารวมกัน เอาสาร 2 อันมารวมกัน จับผสมปุ๊บ เสร็จแล้วก็จะได้กลายเป็นสารผสมที่เรามองเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน โดยคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกันทุกส่วน ยกตัวอย่างเช่น น้ำเกลือ น้ำเชื่อม น้ำหวาน น้ำส้มสายชู น้ำอัดลม โซดา พวกนี้ก็ใช่นะคะ น้ำอัดลมไม่ว่าจะเป็นโค้กเป๊ปซี่ สไปรท์น้ำแดง น้ำส้ม น้ำเขียว น้ำอะไรก็ช่างนะคะ ที่เป็นน้ำอัดลม อันนี้เราเรียกว่าสารละลายนะคะ สารละลาย อย่างแรกนะคะ สารละลายจำไว้ให้ขึ้นใจ สารละลายมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน และมีคุณสมบัติเหมือนกันทั้งสารเลยนะคะ ต่อไปอย่างที่สองสารแขวนลอย แขวนลอยมาแล้วแขวนลอยถัดจากละลายก็คือแขวนลอย สารแขวนลอยเนี่ยก็เกิดจากตัวสารสองสารเอามารวมกันเหมือนเดิมสองสารขึ้นไปเอามารวมกัน เสร็จแล้วพอมารวมกันเนี่ยไอตัวโมเลกุลของสารเนี่ยจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 10 ยกกำลังลบ4เซนติเมตรโดยไอเจ้าตัวสารโมเลกุลที่เอามารวมกันเนี่ยมันจะลอยกระจายอยู่ในเนื้อสารอีกชนิดหนึ่ง คราวนี้พอมันลอยรวมๆกันอยู่ พอเรามองดูเนี่ยมันจะเป็นขุ่นๆนักเรียน ก็เหมือนยกตัวอย่างเช่น เวลานักเรียนไปเล่นโคลนค่ะ เห็นน้ำโคลนใช่ไหมคะน้ำโคลนมันจะเป็นขุ่นๆแต่ว่าเราก็ยังมองเห็นตัวเนื้อของไอ้พวกฝุ่นพวกดิน พวกเศษไม้ที่ลอยอยู่ในน้ำอันนั้นก็คือสารแขวนลอย น้ำโคลนน้ำแป้งนะคะ อันนี้คือตัวสารตัวอย่างของสารแขวนลอยง่ายๆ ใกล้ตัวเราเลย คราวนี้ไอ้เจ้าตัวแขวนลอยเนี่ยสารแขวนลอย พอเราเอาทิ้งไว้สักครู่หนึ่งตั้งวางทิ้งไว้สักพักเขาจะเกิดการตกตะกอนค่ะนักเรียนจะเกิดการตกตะกอนแล้วก็จะแยกชั้นของเขาเองนะคะ เราจะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น ตัวนี้คือแขวนลอย ส่วนตัวสุดท้ายตัวที่ 3 คอลลอย ตัวคอลลอยตัวนี้ก็เหมือนกันกับ สารผสมอื่นๆ ก็คือมีสาร2ชนิดมารวมกัน เอามาผสมปึ้งเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วตัวที่แตกต่างจาก2ตัวแรก แตกต่างจากสารละลายและสารแขวนลอยก็คือว่าเขามีโมเลกุลขนาดเล็กมากๆนะคะ เล็กมากจริงๆ โดยบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถแยกออกได้ด้วยตาเปล่า และก็มันไม่เหมือนแขวนลอยตรงที่มันแยกไม่ได้ด้วยตาเปล่านี่แหละ ถ้าหากแขวนลอยเราตั้งไว้มันตกตะกอน แต่ถ้าหากว่าเป็นคอลลอยตั้งไว้ไม่ตกตะกอนนะคะ นักเรียนวางทิ้งไว้ยังไงก็ไม่ตกตะกอน วางไว้เป็นเดือนก็ไม่ตกตะกอนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นมที่เราดื่มกันนี่แหละ น้ำกะทิก็เป็นคอลลอย แล้วก็หมอก เมฆพวกนี้นะคะ น้ำสลัด เมฆไม่ใช่ หมอกควัน น้ำสลัดนะคะ พวกนี้นะคะเป็นคอลลอยนะคะ คือแยกจากกันไม่ได้ เรามองดูแล้วเรารู้แหละว่ามันไม่ใช่สารเนื้อเดียว มันมี2สารมารวมกันแน่ๆ แต่ว่าเราแยกด้วยตาเปล่าไม่ได้นะคะ มาดู ยกตัวอย่างหน้าตาของเจ้าตัวสารต่างๆ เอาสารละลาย ครูขึ้นไปบัง เอาครูค่ะ ครูบังค่ะ ครูขยับออกค่ะครู เอาครูขยับออก สารละลายนะคะ นี่อย่างแรกเลย น้ำเกลือที่เราพบเห็นบ่อยๆ มีน้ำเกลือ น้ำส้มสายชู อันนี้ที่อยู่ในบ้าน น้ำเกลือ น้ำส้มสายชู น้ำอัดลม ชนิดต่างๆนะคะ นี่ มีสาร 2-3 ชนิดเอามารวมกัน เกิดเป็นสารละลายมองเห็นและแยกไม่ได้ด้วยตาเปล่านะคะ แล้วก็ตัวนี้คือน้ำเชื่อมนะคะ นักเรียนน้ำเชื่อมนะคะ นอกจากนี้ให้ยกตัวอย่างมาช่วยกันยกตัวอย่างซิมีอะไรบ้างที่เป็นสารละลายในชีวิตประจำวัน ที่มองดูแล้วนักเรียนแยกไม่ได้ด้วยตาเปล่าแน่นอน และรู้ว่ามันเป็นสารละลาย ใครเข้าใจแล้วลองยกตัวอย่างเข้ามาค่ะ ลองยกตัวอย่างเข้ามาค่ะ ที่ไม่ใช่น้ำเกลือ ไม่ใช่น้ำส้มสายชู และไม่ใช่น้ำอัดลม มีเยอะเลยนักเรียน เธอทำอาหาร เธอกินข้าว เธอก็ทำค่ะนักเรียน มีเป็นส่วนประกอบอยู่ที่เป็นสารละลาย เอาใครจะยกตัวอย่างค่ะ เชิญยกตัวอย่างมาเลยค่ะ น้ำปลาถูกต้องค่ะ น้ำปลาถูกต้อง น้ำปลาก็เป็นสารละลาย แยกจากกันไม่ได้ มองเห็นเป็นเนื้อเดียว น้ำเปล่าไม่ใช่นะคะ น้ำเปล่าเป็นสารบริสุทธิ์นะคะ เป็นสารประกอบเด้อ เป็นไฮโดรเจนกับออกซิเจนผสมกัน กลายเป็นน้ำเปล่านะคะ ที่เราเรียนไปบทที่แล้วเด้อ น้ำปลา น้ำปลาถูก มีอะไรอีก มีน้ำอย่างอื่นอีกไหม มีน้ำอย่างอื่นอีกหรือเปล่าคะ สิ่งที่เราใช้หายใจเข้าไปนี่ค่ะนักเรียน แก๊สออกซิเจน แก๊สอะไรต่างๆ เวลาในอากาศไม่ได้มีเฉพาะแก๊สออกซิเจนนะคะ มันยังมีแก๊สไฮโดรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจน ก๊าซอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่เราหายใจเข้าไป อันนี้ก็เป็นสารละลายเหมือนกันนะคะ มันรวมอยู่เรามองไม่เห็นนะคะ แต่ร่างกายเราคัดเอาเฉพาะตัวแก๊สที่เป็นประโยชน์เอาไปใช้ น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมก็ใช่ น้ำเชื่อม ซอสก็ได้ค่ะ ซีอิ๊วซอสนะคะ ได้หมดเลยค่ะ ต่อไปถัดจากสารละลายเป็นสารแขวนลอย น้ำผึ้งก็ได้ สารแขวนลอย สารแขวนลอยครูบอกไปแล้ว เราตั้งทิ้งไว้พักหนึ่งเขาจะเกิดการตกตะกอนลงมา มีอะไรบ้างที่ตั้งทิ้งไว้แล้วตกตะกอนลงมา นอกจากน้ำโคลน นอกจากน้ำโคลนกับน้ำแป้ง มีอะไรอีกเอ่ย มี น้ำขี้เถ้าได้ค่ะ น้ำขี้เถ้าได้ น้ำก๋วยเตี๋ยวที่เป็นน้ำตกค่ะ ถูกต้องค่ะกมลวันก๋วยเตี๋ยวที่เป็นน้ำตกนะคะ นักเรียนเขาเอาเลือดมาใส่ลงไปในน้ำร้อนๆ เสร็จแล้วมันก็จะเกิดการสุก ตอนแรกถ้าหากเขาคนผสมผสมกันดีๆ มันก็จะดูเป็นสีสวยงาม สีเข้มๆ แต่พอเอาไปตั้งวางทิ้งไว้มันก็จะตกตะกอน แล้วก็จะเห็นเป็นพวกก้อนเลือดลอยอยู่ข้างล่างอยู่ใต้ถุงใต้ถ้วย น้ำมาม่าก็ใช่ น้ำมาม่าก็เป็นสารแขวนลอยเหมือนกัน นั่นแหละน้ำตกนั่นเลยค่ะ ถูกต้องนะคะ โดยไอ้เจ้าตัวของสารแขวนลอยเนี่ย เวลาเราเอาไป กรองค่ะนักเรียนเวลาเอาไปกรอง มันจะไม่สามารถผ่านกระดาษกรองได้ ไม่สามารถผ่านกระดาษกรองได้ ก็คือเวลาเราเอาไปกรอง เราเทใส่ลงไปในตัวตะแกรงกรองนะนักเรียน ไอตัวเศษของโคลนเศษหินเศษดินเศษ ตัวที่เราเอามาละลายใส่กันนะคะเขาจะค้างไว้อยู่บนตัวที่กรองใช่ไหมอยู่บนตัวกระดาษกรอง ส่วนน้ำใสๆก็จะสามารถทะลุผ่านลงไปได้ อันนี้เราเรียกว่าไม่สามารถผ่านกระดาษกรองได้ น้ำขนมจีนก็ใช่ น้ำปลาร้าก็ใช่ โอ้คือหลายแถบที่นี่บอกไปบอกมา วางทิ้งไว้ตกตะกอนและไม่สามารถผ่านกระดาษกรองได้ อันนี้คือสารแขวนลอยนะคะ ต่อไปอันที่3อันสุดท้ายคอนลอยคอนลอย ถัดจากสารแขวนลอยจะเข้าสู่คอนลอย คอนลอยเป็นสารเนื้อผสมที่สามารถลอดผ่านทะลุกระดาษกรองไปได้ และเราไม่สามารถแยกได้ด้วยตาเปล่าด้วยนักเรียน ไม่ว่านักเรียนจะใช้ผ้ากรอง ใช้กระดาษกรอง หรือว่าใช้ตะแกรงกรองนะคะ นักเรียนเขาก็จะทะลุลงไปข้างล่างเหมือนเดิม เป็นเหมือนตอนก่อนที่เราจะกรองเลย ยกตัวอย่างก็เช่นนม แล้วก็ตัวนี้ น้ำสลัด และก็ตัวของกะทิค่ะ พวกนี้คือไม่สามารถกรองได้ มีอะไรบ้าง ซอสพริกถูกต้อง ซอสพริกถูกต้อง นมข้นหวานถูกต้อง นอกจากนมน้ำสลัดน้ำกะทิยังมีหมอกมีควันด้วยนะนักเรียนมีหมอกมีควันด้วยค่ะ โยเกิร์ตก็ใช่ค่ะโยเกิร์ตก็ใช่ผ่านมาที่คำถามค่ะนักเรียน สารผสมแบ่งออกเป็นกี่ชนิดได้แก่อะไรบ้าง ตอบเข้ามาในตัวคอมเมนต์ตอนนี้เลยนะคะ จะตรวจให้ตอนนี้เลยค่ะ สารผสมแบ่งออกเป็นกี่ชนิดอะไรบ้าง อ้าวกมลวันมาแล้วคนแรกค่ะ3ชนิดค่ะ กมลวันบอกว่าสามชนิดได้แก่สารละลาย สารแขวนลอยและคอลลอยด์ตอบแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เดี๋ยวรอทำงานอีกหนึ่งชิ้นนะคะ วันนี้เรามีงาน2ชิ้น เอาให้คะแนนกมลวันไปก่อนเลย คนแรกสวยๆมาค่ะ เพื่อนๆที่เหลือค่ะเพื่อนๆกมลวันเต้นล้อค่ะกมลวัน ออกมาเป็นแดนเซอร์นะคะน้ำคู เจอ เอาเพื่อนๆพิมพ์เข้ามานะคะ พิมพ์เข้ามานะคะ วิภาดาก็ถูกต้องนะคะ วิภาดาก็ถูกต้อง นิตยาก็ถูกต้องค่ะ เช็คให้แล้วนะคะ ใครยังไม่ทำนะคะ นักเรียนรีบทำนะคะ อ้าว มี4คนนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียน มาค่ะธนพล ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เราเหลือใบงานอีกหนึ่งอย่างนะคะ ใบงานที่คุณจะให้ทำก็ง่ายง่ายค่ะนักเรียนง่ายมากๆนะคะ มาค่ะนายปาการมาค่ะเลยบรูเรื่องน้ำมู จีราพร เด็กหญิงจีราลักษณ์ไปทางไหนแล้วเด็กหญิงจีราลักษณ์ยังอยู่บ่ เอาเช็คให้กิติทัศน์ก่อน สุพรรษา โอ้ธันวากับอยู่ธันวามือเดี๋ยวสิถ่ายรูปบ้านส่งให้ครูก็ว่า นายวีรยุทธ์ เอาระหว่างนี้ก็จะดูไปด้วยเช็คชื่อไปด้วยให้คะแนนไปด้วยนะคะ อ้าวระหว่างนี้นะคะใครพิมพ์ก็พิมพ์ไปนะคะแล้วก็ดูด้วยนะคะว่าครูให้ทำอะไรต่อไป ต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะ นักเรียนทำใบงานนะคะไอตัวใบงานตัวนี้นะคะเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้นะคะ นักเรียนฟังนะคะตั้งใจฟังนะคะใบงานตัวนี้เป็นใบงานออนไลน์ครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนทำนะคะพอนักเรียนได้รับลิงก์แล้วนักเรียนกดเข้าไปนะคะเรากดเข้าไปตรงนี้จะสามารถพิมพ์ชื่อได้ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อตัวเองนะคะครูก็พิมพ์ชื่อได้พิมพ์ในโทรศัพท์เลยนักเรียนพิมพ์ชื่อเราในโทรศัพท์เลยนะคะ เสร็จแล้วตัวข้างล่างตรงนี้เขาให้นักเรียนเนี่ยจำแนกสารบริสุทธิ์และสารผสมค่ะ โดยให้นักเรียนลากข้อความข้างล่างนะคะ ใส่ลงไปในกรอบของสารบริสุทธิ์และสารผสม โดยไอ้เจ้าตัวสารบริสุทธิ์ก็คือธาตุและสารประกอบที่เราเรียนไปแล้วนั่นแหละ นี่เราเรียนไปแล้วนะคะ สารบริสุทธิ์คือธาตุและสารประกอบมีอะไรบ้าง นักเรียนจับลากใส่เลยค่ะ ส่วนสารผสมมีอะไรบ้าง นักเรียนก็จับกดแช่ไว้แล้วนักเรียนก็ลากมาใส่ค่ะ นักเรียนสารผสมก็3อันเมื่อกี้ที่เราเรียนนั่นแหละค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ พอนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาสมมติเอาครูลากไปใส่ก่อนไม่ได้เฉลยได้นี่สมมติเด้อ สมมุติว่าเอาลากนักเรียนต้องลากไปใส่ให้หมดนะนักเรียนนี่น้ำแก๊สออกซิเจนนี่อย่างมันนี่แก๊สไนโตรเจนคาร์บอนไดออกไซด์อะไรเนี่ยนักเรียนลากไปใส่นะคะ ลากไปจนมันอยู่นะคะ เสร็จแล้ว พอนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนลากลงมานักเรียนจะเห็นตัวหนังสือคำว่า finish สีฟ้าๆตรงนี้นะคะ finish แปลว่าเสร็จแล้วนะคะ นี่ตรงสีฟ้าๆตรงนี้แปลว่าเสร็จแล้วนะ นักเรียนกดลงไป พอนักเรียนคลิกลงไปนะคะ ตรงนั้น นักเรียนคลิกเรียบร้อยแล้วนะคะมันจะขึ้นมาให้นักเรียนเช็ค มันจะมี2อันให้เราเลือกนะคะ นักเรียน เราเลือกอันนี้นะคะ เลือกอันแรกนะคะ check my answer ก็คือตรวจคำตอบนะคะ นักเรียน เลือกอันแรกนะคะ ไม่ต้องส่งหาครูนะคะ นักเรียนตรวจเองเลยนะคะ กดตรวจปึ้งเสร็จแล้วเขาจะให้คะแนนค่ะนักเรียน จะเป็นคะแนนขึ้นมาแบบนี้เลย เขาตรวจให้เราออนไลน์ตรวจอัตโนมัติเลยไม่ต้องรอครูตรวจนะคะ แคปหน้าจอมาว่านักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่นักเรียนตอบข้อไหนยังไงบ้าง เดี๋ยวจะไปโพสต์ทิ้งไว้ให้ด้วยนะคะ ใบงานออนไลน์ เรื่องสารบริสุทธิ์และสารผสม เสร็จแล้วให้มาแสดงความคิดเห็นข้างล่างตรงนี้นะคะ นักเรียน แคปเสร็จแล้วแคปมาส่งไว้ข้างล่างนะคะ นักเรียนแคปมาส่งไว้ข้างล่างตรงนี้นะคะ ส่งงานตรงนี้นะคะ ส่งงานข้างล่างตรงนี้นะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวครูจะจบ stream เท่านี้เดี๋ยวจะรอดูนักเรียนส่งงานนะคะ ไปก่อนนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ